ตรวจเป็นว่ากันนะ
บ่แม่นอันมาทำ
คนเป็นผู้มาสอบ
สงสัย
ว่ามันน้องไปสี่นะ ว่าหนูว่ามันสิน้องเขาไปสี่ว่า
บ่แล้วอันนั้นทำเขียน
เอิ้นเขาไปแล้วหนูนั่นบ่เพิ่นแก้เสื้อผ้าบ่ เดี๋ยวเพิ่นเอาหยังใส่อันนี้หนูบ่หนูได้ว่าหยังบ่เห็นหยังบ่ เพิ่นได้เฮ็ดหยังกับหนูบ่
มาเที่ยวแล้วบ่ได้
แล้วก็ดีแล้วนี่มันไม่แข็งกล่าว
บอก ครับ เนี่ย
เจอมาตั้งติด
เขาได้เงินบ่ครับ ใช่เลยครับ มี
เบาหวานนะเดี๋ยว ซึ่งเป็นเบาหวาน
นี่ครับอีผู้ที่สาม
โอ้
ตั้งแต่หัวอยู่อายุ48 ปีแล้ว
สองวัน
แต่ไปเฮ็ดหน้าใหญ่อยู่บ้านซื่อๆนะหน้าบ้านบ่เป็นหน้าดำคือแต่เก่า ก็เป็นให้เขาไถให้ก็แค่
นี่เป็นยาครับเนี่ย
ยานี่ ล้างอาหารไขมันยาความดันเนี่ยมีหมดเลยครับผมนั่น
เป็นมากี่ปีแล้วครับ
แต่พ.ศ. 48ก็ยังว่า
กินตลอดเลย
ครับกินตลอดผม บางคนมาไปกินให้ยังยาหรือเป็นโรค
เม็ดครับ
กินเนี่ย ตลาดไหนครับ
บ่ได้ไปตลาดเขาเจ้ามาเอาอยู่พี่เลยครับ
ได้ครับ ผมสิเว้าสู่ฟังความจริงเนาะครับเนาะ มื้อนั้นอีนางนั่นมาหาหมู่มัน มันก็เลยมามันบ่เห็นหมู่มันก็ได้กลับไปนั่งกับตา อีตาผมอีฉันขอเงินแหน่ค่ะว่าซั่น เอาเอาเงินไปหยัง ไปซื้อขนม บางซั่นผมก็เลยเอาให้ก็ว่าลูกว่าหลานลูกหลานมันก็ส่ำๆกันลูกผมก็ได้ผมก็ฮักคือกันกับลูกกับหลานผมแหมครับ บ้านแล้วก็ผมก็บายหัวแล้วก็ไปหนีเมื่อ ผมแค่นั้นครับ
ได้ด้วยความเอ็นดูบ่
เอ็นดูครับฮักคือลูกคือหลานลูกคือลูกหลานผมพวกหลานผมไปทอกันรุ่นเดียวกัน
แต่ว่าเห็นน้องคนนี้มาดูโดนบ่เห็นตลอด
ฮะฮะ
เห็นน้องคนนี้มาดูตลอดบ่
ผมก็เอ็นดูหมดครับเด็กน้อยอยู่เลาะนี่มาหาผม ผมคิดสงสารว่าลูกว่าหลานแค่นั้น ผมบ่คิดแนวอื่น
แล้วที่เพิ่นไปแจ้งว่าได้พาเด็กน้อยเข้าไปในห้อง
บ่มีครับผมสาบานได้ครับต่อฟ้าดินเลย ต่อพระผู้ป่อเลยผมบ่เคยมี เอาผมไปสาบานไสผมก็ไป ผมบ่ได้ย้านผมบริสุทธิ์ใจแล้ว ผมเป็นเบาหวานมาแต่48พ.ศ. 48เท่าเหี่ยวนี่ ไปจักปี15ปีบ่ครับหรือเท่าใด ข้อยบ่เคยแข็งจักเทื่อบอกซื่อเลย เว้าตรงๆไปเลย
บ่มีอารมณ์ทางเพศพอ
บ่ครับ จับยอกก็บ่มีครับของผมนั่น ข้อยบ่แข็งจักเทื่อ เอามาล่ออยู่นี่ก็ข้อยก็บ่แข็งเสื้อโลดเอามาลอดบ่ล่อรถผมโลด
เครื่องแบบครับใส่เครื่องแบบครับ
บ่มี
คือยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ตัวเอง
ครับ ยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ หาความจริงกันอย่าฟ้าวลงไปรวดหลายผมว่า
ทางผมนะครับ กำนันผู้ปอนะครับพร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับบ่ได้ ตัดสินใจว่าผู้นั้นเป็นอย่างซี่ผู้นี้เป็นอย่างสั้นนะครับผมจะให้ความเป็นธรรมบ่ว่าจะเป็นทางลุงหรือว่าทางหลานนะครับเพราะว่าเป็นญาติพี่น้องกันทั้งเบิดนะครับผมที่อยู่เป็นกลางตอนนี้นะครับทางผมนะครับก็ได้ นำนะครับผู้ที่ กล่าวหานะครับผู้ที่ถือกล่าวหามาอยู่กับที่ทำการกำนันเพื่อความปลอดภัยนะครับบางเทื่อบางที่มีทั้งญาติพี่น้องนะครับทั้งญาติพี่น้องที่ มีความโมโหสูนหลายบางเทื่อก็คิดบ่ออกซอกบ่เข้าอาจจะมีการทำร้ายร่างกาย ผมในฐานะเป็นกำนันนะครับก็ได้นำนะครับ คุณลุงมาไว้ที่ทำการกำนันเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อให้ความกระจ่างแจ้งนะครับ ต่อพี่น้องต่อไปทั้งสองกำสองฝ่ายนะครับก็ทางผมก็ส่วนรายละเอียดต่างๆ ถูกหรือผิดก็อยู่กับทางผู้ที่นะครับตรวจทางโรงพยาบาลหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเอาก็คิดว่านะครับทางเจ้าหน้าที่ก็คงจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ